เลือดเชือด แม่เลือดจากถวายเมื่อดินน้ำลมไฟองอาจฟาดฟัน
แต่ใหญ่คุณใหญ่ยังอยู่นั่น ไปจับนางเลยเร็ว เร็วเร็วจับ เฮ้ย จับนางเลย
อะไรมาจับข้าทำไม ข้าไม่ได้ลักขโมยข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะปล่อยข้า
ไปได้ แต่ไปได้แต่ตัว หัวเอาไปไม่ได้
ปล่อยข้า
เออ นี่นี่พระกุมาร พระกุมาร เดี๋ยวก่อนฟังนักผีก่อนได้ไหม
ฟังเรื่องอะไร เรื่องอุโมงค์นี่ ใครเข้ามาแล้วผ่านออกไปจ้าเด็กก็จะโตขึ้นผู้ใหญ่ก็จะแก่ลง
เออ นั่น
เด็กก็จะโตขึ้นผู้ใหญ่ก็จะแก่ลง
เอา เอาเข้าไป
เด็กก็จะโตขึ้นผู้ใหญ่ก็จะแก่ลง
เออ เอ้ย
เอาล่ะนะผีพวกเราโตขึ้นก็ดีนะสิใครอยากจะเป็นเด็กอยู่อย่างนี้ล่ะ
เออ
ใช่ ข้าอยากโตขึ้น
เออเออ
แต่ละผีมีแต่กระดูกอยากรู้จังถ้าผีพาหนุ่มโมมหัศจรรย์นี่ออกไปน้าผีจะเป็นอะไรนะ โครงกระดูกตาแก่ที่ถือไม้เท้ายักแย่ยักยัน
เออ เออ ปวดกระบาลซะแล้วสิ
ไปกันเถอะพวกเรา
นั่น เออเอ้ยอ้าวเดี๋ยวพระกุมารเดี๋ยวก่อนอาวุธโทอาวุธหังกะละมังแตกโอ้ไม่ฟังกันเลย ดื้อเสียจริงๆ
นั่นไง ทางออกของอุโมงค์ถ้ำ
หืม
ไป ไปไป
นั่นเอาละสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพระกุมารรอนะผีด้วยสิ
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ารอก่อนรอด้วยรอก่อน หลุดลงไปหมดเลยพระกุมารเออเอาวะเป็นไงก็เป็นกันที่น่าฮึบเออ
มันจะไปกราบทูลองค์พระมเหสีว่านางแม่หมอเนี่ยมันจะจัดการปรุงยาเสน่ห์ถวาย
น้องเพชรราชกุมารต้องเป็นอะไร
ข้าบอกว่าอย่ามองข้าไง ไม่อยากข้าจะ
ข้างหน้านู้นคือเมืองจากหินส่วนข้างหลังคืออุโมงค์มหัศจรรย์ที่จะเปลี่ยนพระกุมารให้กลับเป็นเด็กตามเดิมจะไปทางไหนก็คงจะต้องเลือกแล้วล่ะทีนี้
ข้าสั่งแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปที่ซาทันเจ้ารู้ไหมที่นั่นมีอะไร
มนุษย์ ว้าวผู้ชายเพคะ
เลือดเชือด แม่เลือดจากถวายเมื่อดินน้ำลมไฟองอาจฟาดฟัน
หลุดลงไปหมดเลยพระกุมารเออเอาวะเป็นไงก็เป็นกันที่น่าฮึบเออ เออ นี่นี่พระกุมาร พระกุมาร เดี๋ยวก่อนฟังนะผีก่อนได้ไหม
ฟังเรื่องอะไร เรื่องอุโมงค์นี่ ใครเข้ามาแล้วผ่านออกไปจ้าเด็กก็จะโตขึ้น
เออ
ผู้ใหญ่ก็จะแก่ลง
นั่น
เด็กก็จะโตขึ้นผู้ใหญ่ก็จะแก่ลง
เอา เอาเข้าไปเออ
เด็กก็จะโตขึ้นผู้ใหญ่ก็จะแก่ลง
เอ้ย
เอาล่ะนะผีพวกเรา
เลือดเชือดแม่เลือดจากถวายเมื่อดินน้ำลมไฟองอาจฟาดฟัน
แต่ใหญ่ของใหญ่ยังอยู่นั่น
ไปจับนางเลย
เร็ว เร็วเร็ว
จับ
เฮ้ย
จับนางเลย
อะไรมาจับข้าทำไม ข้าไม่ได้ลักขโมยข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะปล่อยข้า
ไปได้ แต่ไปได้แต่ตัว ตัวเอาไปไม่ได้
ปล่อยข้า
โตขึ้นก็ดีนะสิใครอยากจะเป็นเด็กอยู่อย่างนี้ล่ะ
เออ
ใช่ ข้าอยากโตขึ้น
เออเออ
แต่ละผีมีแต่กระดูกอยากรู้จังถ้าผีพาหนูโมมหัศจรรย์นี่ออกไปน้าผีจะเป็นอะไรนะ โครงกระดูกตาแก่ที่ถือไม้เท้ายักแย่ยักยัน
เออ โอ้ ปวดกระบาลซะแล้วสิ
ไปกันเถอะพวกเรา
นั่น เอ้ยเอ้ยอ้าวเดี๋ยวพระกุมารเดี๋ยวก่อนอาพุทโธอาพุทธังกะละมังแตกโอ้ไม่ฟังกันเลย ดื้อแท้จริงๆ
นั่นไง ทางออกของอุโมงค์ถ้ำ
หืม
ไป ไปไป
นั่นเอาละสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพระกุมารรอนะผีด้วยสิ
เร็วเร็วเร็ว
เอ้ารอก่อนรอด้วยรอก่อน